กูน่าจะร้อนนะที่แม่งพัดลมกูมันเป่านี่ด้วย เป่า CPU
อ๋อพัดลมข้างนอกเป่า
เออพัดลมข้างนอก
เออกูก็ทำด้วย
และทีนี้กูขยับพัดลมมาให้เป่ากู
นูโวมีป่ะนะพี่ควาย ไม่แน่ใจว่าเป็นโค้ดหรือเป็น
มีนี่มีหน้าสะพานเราเนี่ย
เหมือนมีนะเหมือนมีอยู่อะ
หน้าสะพานเออ ตัวกูเห็นแค่ตัวเดียวเลยโล่งๆเลยอ๋อม
มีโค้ดแค่นั้นอะโค้ดสี่ตัวแล้วก็ที่เหลือโนโบ
ี โค้ดหรือว่าอะไรวะน่าบินโค้ดบ้าข้างพี่อะร่มสีส้มๆอ่ะพี่ค่อย
อันนั้นโค้ดเว้ย
เห็นไหมนะ
กูเห็นแต่โค้ดอ๋อมีคนลงมีคนลงสองคนอ่ะ
เออ
ตรงรถร้อยมีรถสองคันมา
สามคนอ่ะเออมีคนมีคน
โนโว1โนโว2โนโว3โนโว3ตัวแล้วก็ฝั่งหน้าสะพานตัวนึง
ต้นร้อยมีสองคันมากูนะ
เออกูไปเอาคัน
อ้าวใน
เอาพี่เจมไปแล้วดีกว่า
นั้นไม่มีนี่หว่ามีเลีย
ไม่มีครับ
สะพานซ้ายใครยังร่อนอยู่ดูนะ ไม่มีแล้วนี่หว่า
กูไม่เห็นนะแต่ไม่รู้ว่าไปโดดที่หลังแบบไม่นั่นหรือเปล่าอะ มองยากอยู่เข่าบัง เพชรมีรถปะ
ไม่รู้ ยิงให้กูได้ไหม mark 2 mark 4อ่ะเออมึงเข้าไปฟาร์มข้างหน้าน่ะ กูได้วิ่งเข้าไปฟาร์ม
ไปยอมทนบ้างไหม
อ้าว ป่วยอะไรครับเนี่ย
เธออย่าบอกว่าเธอไม่รักฉันเลย เก็บฉันนานๆได้ไหม
นี่มึงอยู่ใกล้กันเหมือนนี้
มี SLR นะอยู่ใน ปะ
ไม่มินิดีฝ่าตอนนี้ เกมแล้วอาไม่ได้ยิงเลย
SLR อยู่นี่พร้อม นะ
มีอะไรนะพี่
ชิปแพดอะชิปแพด
อย่างงานเลยเหรอ
เออ
ได้วะ
แป้งฟันสต็อกนี้ไปยังอ่ะ
ทำไปแล้ว
โอ้เกาะสามอยู่นี่อีก
เหลือจะเชื่อนะ
มึงไม่ฝากกูไอ้กล้องไอ้เหี้ย
คือลือนะ
คนเดียวกายกูยัดใส่เป่าเลย
ตอนแรกมือเป็นคนพูดเลยเนี่ยว่า
อะไร
เออก็
ปล่อยให้มึง
ก็นั่นแหละก็ทิ้งให้กูแต่ไอ้เหี้ยคนเดียวไม่ก็หนักเกินอิ่มเกินไอ้สัส
อะไรของมึงวะเนี่ย
ไม่ใครเอาเกาะสามเหรอ
ผมเอาครับเดี๋ยวผมไม่เอานะเอ้ยผมได้
เอาครับ
อยู่ใน
พอดีเลยวะ ได้ก่อนสามพอดีเลยไม่เอาละ
อยู่บ้านข้างๆกัน
กล้องหากิบปืนแน่ดิ
ไม่มีส้นตีนอะไรอยู่
เกาะสามอยู่เนี่ย
พี่แจงหาเอเคให้หน่อยดิ
ปึ๊บ
เคแถวแถวบ้านกูมีอยู่ ในสต็อกนั้นอะสต็อกนั้นเต็มเลย
ตั้งมีใครเอาไหม
อะไรนะ
เอเคนะ
ตั้งกิบตั้งกิบ
เออ
เก็บตั้งใครเอาปะน่ะ
ตั้ง
เอา
ไม่เอา
เอากิบแดงมาแลก
ไม่เอาเลย เออไอ้กล้องเอาไปแลกเขาดิ
หยอกหยอกหยอก
ที่ option น้อยว่ะเย็ดไม่อีกแล้ว
ก่อสามอยู่ตรง mark ใช่ปะ
อันนั้น SR
เวลาของเบลได้
แล้วก็เกาะสามอยู่
เอา ไม่ได้ไหม
เอามึงจะเล่นเหรอเล่นเลยเล่นเลยกูอย่างนั้นเล่นเลย
อ่ะ ตั้งกิบตั้ง
มึงไปเอาเอดาเลยไหม
เออ มีใครยอมทนบ้างไหม
พี่แบงค์เหลือใครเอาปะ ไม่เอาดิ
ทิปล่างอยู่ที่กูไหมพี่พาไปเอาเกาะสามอยู่ตรงไหนอะ
ไงอยู่ข้างในบ้านนะตรงบ้าน เนี้ยบ้านใกล้เราอะ
ขอกระสุนมั่งขอกระสุนมั่ง
นี่ไงบ้านซ้ายเนี่ย ในบ้านเนี้ย
โอเคทำเลยไม่ได้
อยู่ข้างหลังเลยเข้าซ้ายไป เข้าไปเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา
เรื่องเรื่อง
มีสโมก
เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไปยาวเลย
อะไรอย่างงี้แบ่งกูปะกูมีไฟแค่สองลูกอะทั้งตัว option อะ
ไม่มีอะไรค่ะ
เย็ดแม่
เอาฟาร์มตัวซีกันหมดแล้วเหรอ
แต่มันไม่ได้ฟาร์มตึกกลางตึกหนึ่ง ตึกชั้นเดียวอะ
สนุกเหลือสนุกเหลือ
เอา
โอ้ยเฮียจน option ที่ผายเลยว่ะ
ได้สโมกสองลูก
โหส่วนเขียวอยู่นี่โคตรเยอะ
โคตรจะจน option เลยว่ะ
โคตรจะเยอะ ติดตั้งมาสิน้องๆ
เยอะสัส
เบอร์ริวเนี่ย
ได้แล้ว
เอา
ไม่ได้ปืนอะไรวะ อ๋อ
มินิ รถมึงอยู่ไหนอะ
ไม่มีรถ รถอยู่กับเขาสองคนนั้น
เนี่ยข้างตึกคุณมีคัน
เออ ลอยไม่ถึง
ไม่ดำเหลือ
เอา ขอยาน้ำป่องสีส้มนั้น
เอาไปเลยเอาไปเลยกูครบหมดละ หาแค่ option อะ
ได้หกแล้ว option ก็ขาดเหมือนกัน
หกเหลือหกเหลือหกเหลือ
กวาวกวาวกวาว
เอาอะไรเพชร
คุณหก
ถ้ามึงใช้คูณอะไรอยู่
เอา
คุณสี่
เอาคูณสี่มา
เออไปต้องไปเช็คหน้าสะพานอีก
ขอสามขอสาม
ไม่เออเอามา ไม่เอาคูณหกกับเขาอะ
ไปเขาเนี้ยแล้วส่อง
เทรดของก่อนก็ได้ไม่รู้ว่าไงแล้วแต่
ตัวพื้นที่อย่างเงี้ย
เถียงหน้าได้
เออ
กันก็ เป็นอาร์อยู่นี่ก็มีหก
เชียร์แมนยูสุขใจได้แชมป์บ่อย
ตอนนี้เป็นไงล่ะ ไม่ได้ติดมือ
เฮียเพลงนี้กี่ปีแล้วอะ <laughs> ผมฟังตั้งแต่อยู่อะไรวะ ประถมอะ
ต้องขี่มากูเลย เอากูรอให้ได้
เออเราร้อนอยู่เพื่อน มากระจกโล่งเห็ดโล่ง ดูแบลร้อน
ไปได้แล้วนะ สองไม่มีอะ รอพี่เจมส์พร้อมกันอะ
ไปมอไซค์ใครมามอไซค์มา ทางกูทางกู ไอ้กล้องขับ
แล้ว
ออกไปดิเข้าไอ้กล้องขับ
มันเห็น
มันเห็นเรา
ออกไปอะ
เราแล้วมันเห็นเราแล้ว
แล้ว
ไม่เมื่อขับออกไปกูจะติ่มให้ไง
ไอ้เหี้ยมันจอด
มันอยู่ไหน
อยู่บนเขาพี่
ซ้ายเนี่ยหน้ากูเนี่ย
ไม่อยู่ใน mark หนึ่ง mark หนึ่ง mark หนึ่ง
โอเค
อยู่ไหนวะ
สวย
เพื่อนมาอีก สองนัด
มาก่อน
จิ๊บโดนไปนัดหนึ่งจิ๊บโดนไปนัดหนึ่ง
คนหน้าคนหน้า
เอ้ยจิ๊บสร้างมาก ได้สะพานไปหน่อยดิ
ลงใต้สะพานตัวหนึ่งลงใต้สะพานตัวหนึ่ง
กล้องถอยนะอย่าลองชน
ข้ามข้ามข้ามเลยข้ามเลย
ข้าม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 เลย
ข้าม
เอ้าไอ้
ฮัลโหล
เลยว่ะ
เชี่ย
เซ็ตมา ติดรถปะ
มีรถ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 ไปเลย
เอ้ยระวังมันดักข้างสะพานนะ
เออไปเลย
ข้าง
ไม่
ไปเลย
สะพานฝั่งซ้ายอ่ะ
ไม่ข้ามข้ามข้าม
โอ้โหแม่
ไม่ต้องเล่นแล้วพี่
ไอ้เหี้ยถ้าอย่างนี้ก็ต้องเอาแล้วล่ะสัตว์ ไหวแล้ว ไม่
เดี๋ยวตัวเดียว
เฮ้ยรถอ่ะ รอแป๊บ
หน้ากูเนี่ยตัวหนึ่งอะ
รอรอ รอรอไป
หลอกไม่ได้มันวิ่งชาร์จกู
ไหนวะ
โดนโดนโดน
น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว ตัวท้าย
เพื่อนมา
สุดท้าย
ผมชุบ
พี่ดึงได้ปะผมดึงอยู่อะ ดึงผมอยู่
กูรอ
ขับรถกูไปเลย
เงียบก่อน กูไม่มี option อะ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
หน้าพี่เจมส์เลย
หน้ากู
ชาร์จ
เออ
สองนัดสองนัดสองนัดแล้ว
โดนไหม
เจ็บแล้วเจ็บแล้วมัน
ซ้ายซ้ายอยู่พี่ซ้ายพี่เจมส์
เงียบก่อน
เคลียร์ไม้ได้เลยพี่ไป
สวยไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูอยากดึงด้วยแต่มันวิ่งเอากูไง ดึงไม่ได้
โคตรเลยวะไอ้เหี้ย
ปั๊มยาไปหน่อยไอ้เหี้ยเนี่ย ตอนที่ยิงผมยิงมันไปสร้างแล้วนะเว้ยผมว่ามันจะปั๊มยา มันจะข้าม
มีแม็กดำมาเก็บ
พลาดอีกแล้ว
ได้ไอ้เหี้ย
มาให้หน่อยดิ
ตบกูแม็กดำแม็กเทพมีหมดเอาคอมเพลนคูณหก
เดี๋ยวกูเอาศพมึงกันอะ
โทษเลยครับน้องกอง พลาดเอง
มันใช้กระสุนอะไรครับ
ทั้งทองทั้งเขียวมีหมดอะ
โอ้ยกูเป็นเฮียอะไรอีกเนี่ย พลาดอีกแล้ว
ไปไป เสียคนเดียวไม่เป็นไรหรอกได้สี่อะ
ไปดีกว่า แต่พี่ทำพลาด
อ่ะหน้าตีโนโว
แต่จริง จริงจริงๆมันต้องเอาอยู่แล้วมัน
แต่ช็อตเมื่อกี้พี่เห็นเรายิง น็อกไปสองใช่ปะใช่ปะ
ตัวเดียวนกตัวเดียว
น้องเดียวน้องตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียว
อ๋อ
ไอ้กล้องมันแจ้งไงว่ามีตัวไปใต้สะพาน
ผมแจ้งแล้ว
อ๋อ
เออสักคนนะ
โคตรเลยวะแค่ไม่คิดว่ามันจะขึ้นมา
ว่าเออเพราะว่า
เอ้ยเข้า
เร็วขนาดนั้นนะ
แม่งลงไปใต้สะพานแล้วกูลงไปตอนแรกกูจะขับเคมายมันเลยเว้ยเพราะแม่งเจ็บแล้วเว้ย
เข้ายังไงเนี่ย
แป๊บนึง ขึ้นเขาเนี้ย
ว่าแปะแปะเฮียนี่ก็ได้มั้ง
ปั๊มยาได้พี่เจน
เขานี้แล้ว
แปะไอ้เฮียที่มัน
สองไหนเขาสองอ่ะนะ
น่ะมาร์คสองอะพี่เออบนถนนอะพี่ว่ามีอยู่ปะ
ยังไม่มีหรอกถ้าตอนเนี้ย
โอ้ยเชี่ย
เฮ้ยแต่ไฟเราเมื่อกี้ก็ ขึ้น
ยังไม่ขี่ได้เคมายสองคนคู่กันไป
ไอ้เฮียรอที่อะไรอะ
แต่เราแค่ได้ยืนพื้นที่เฉย
โอ้ยกูไอตัวมอไซค์อ่ะชุดแรกก็ไม่โดนชุดสองก็ไม่โดนกว่าจะโดนนะเฮียกระสุนมันหมด
ครับน้องกองครับโกรธพี่ไหมเนี่ย
ไม่ผมพลาดเลย
ดับเครื่องดับเครื่องดับเครื่องไหม
เดินเอ้ยเราอย่าลงนะ
พี่ฉีกไปโบสถ์ให้นะ แต่เราเล่นช้าช้าแบบช้าเลยนะเพราะเรามีของมียาอยู่
เอ้ยข้างหน้ามีคนไอ้เฮียมาร์คสอง กูต้องมาโอ้โหแล้วสตาร์ทรถด้วยไอ้เฮียกูปั๊มยาอยู่
เอาไง
ฮะมี
ลง
อยู่มาร์คสองเลยอยู่มาร์คสองเลยเดินอยู่
คนชัวร์ไหมเนี่ย
บ้านไม่มีดิอย่างเงี้ยพี่ลงบ้านได้ก่อนนะ รอบ้าน ดับเครื่องไหมดับเครื่องนะ
เหมือนมีปะวะ
ดูอยู่อะยังไม่เห็นเลยวะ
ไม่มาร์ค
ขอดูไหม
ไม่มีไม่มี
สองอะมีแน่แต่หมายถึงบ้านอะ
อ๋อ
เหมือนมีเปล่า
บ้านยังไม่ได้ดูเลยครับ
ไม่มีอะ
ไม่มีบ้านไม่มี
บ้านไหนหมายถึงบ้านไหนกันเนี่ย
บ้านเพชรนี่แหละบ้านเพชร
บ้านหน้าผมเนี่ยบ้านกับผม มันต้องเริ่มจากตัวนี้ก่อนปะ
เราไม่ต้องมาฝั่งนี้แล้วพี่ข้างหน้ามันมีอ่ะถ้าจะ หรือเราจะอ้อมออกขวาไปอีกอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยววงหน้ารอวงหน้าดีกว่า
มันยังขี่กลับไปได้อะ
อุ้ย
ไอ้เคอยู่ดีก็มีเกาะสามเปลี่ยน
ดับเครื่องดับเครื่องลงมานะพี่บ้านตรงข้ามจะได้ไม่รู้ รถมึงอยู่ในวงยังไอ้แม็ก
อยู่แล้ว
เอ้า
ไปยิงเปิดจุดมันอะ
ตัวบนเห็นตัวบนเห็นตัวบนเห็น
มึงไปยิงที่อะไรอ่ะ ไอตัวบนหินแล้วบ้านซ้ายอะไรมันยังไม่รู้ไอ้ควาย ไม่รู้มีหรือไม่มีเนี่ย
เสา 3G อยู่ไหนวะที่นี่ปะ
ใช่
เสา 3G แล้ว
แม็กวิ่งไปดูบ้านนั่นน่ะแล้วค่อยวิ่งกลับมาถ้าไม่มี
ทำไมพี่รู้สึกว่าอยากเล่นในรูนจังวะ แต่แม่งเราไม่รู้ข่าวเลยวะในรูนอะ
ในรูน เหรอ ทีมมัวซัวไม่ได้ตรงรูน มันโดนหลายทาง
ไม่มีอ่ะ
ผมไปบ้านหน้าสองฮะ กลับมารถเลยไหมกลับมารถเลยถ้าไม่มีแล้วกลับมารถ
มันกูเช็คชัวร์ๆเลย มีอะไรอีก
พี่ออกไปเวขวาเวเดิมนะเวบ้าน ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวตาย
ทำสองได้ก่อนเนี่ย มีเวลา
บ้านเนี้ยมึงดูก่อน ใกล้ๆเลย
มีบ้านนั้นมีแล้ว มันเล็งลิควิดอยู่
พี่ขับเล่นนอกวงแม่ง ตำแหน่ง มันมีที่เดียวคือหลุมตรงนี้เว้ยแต่พี่ยังไม่อยากให้ไปเล่นเร็วเลยเฮีย
มันซุนตรงนั้นซุนนะบ้านมาสองมันมี
มันยังซุนอยู่อ่ะไม่อยากให้ไปเล่นเลย มาหาข่าวตรงเนี้ยรูนก่อน
ไปเล่นกันโอ้51คนในที่อย่าลืมดูคน สองตัวสามตัวบ้านหน้าเรา เดี๋ยวมันเห็นนะเดี๋ยวออกยาก
เออ
มีหมดแล้วอ่ะตรงนี้ เส้นถนนเส้นนี้ออกเลยเครื่องบินอ่ะ
หนึ่งนะ ที่ กลับไป
ลงมา
ได้
นี่ตรงไหนมาร์คสี่อ่ะผมได้อ้อมไปเลยพี่ไปคนเดียวตอนเนี้ย
ไม่มีคนมาสี่มีคน พี่จะมาหาข่าวตรงนี้ก่อนเพราะยังมีเวลาอยู่
งั้นเขาจะไปฝั่งนู้นแล้วเราขี่ไปรอก็ได้ไม่งั้นเดี๋ยวช้า แต่บ้านนี้เงียบป่ะพี่บ้านมาร์คสามอ่ะ
เงียบเหมือนกันเงียบเหมือนกันไม่เห็นเลย ทีมก่อนได้ไอ้ฟัก
ทิมได้เลยปะ
เฮ้ยแต่มีตรงนี้นะ2ตัวกูเห็น2ตัวชัวร์
งั้นบ้านน่าจะมีสักตัวมาแม็กเอาแม่งเลยอย่างนั้นกูเห็นแล้วตัว
มี2 ตัว
ช้ากว่ามึงอ่ะมึงไม่ต้องชิปดิ
เฮ้ยมันเห็นกูโอ้โหเหี้ย
ที่บ้านแรกบ้านสองนี่ก่อนแม็ก
เอวิวนะ3ตัวละ
เออ
เข้าบ้าน
เข้าบ้านดิเข้าบ้านดิเข้าบ้านดิ
คนละบ้านคนละบ้านคนละบ้านไหมคนละบ้านก่อน
ไม่ช่วยนะตอนเนี้ยปั๊มยา
เล่นไปเลยเล่นไปเลย
บ้านกูไม่ได้อยู่ในวง
ตรงนี้ตัวหนึ่ง
ดูหลังคา หลังคาบ้านริมขวามือ
ข้างล่างก็มี
ปาระเบิด
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโหโดนไฟเฮียน็อก
ไป รอดยาก
วิ่งลงเนินต่ำไปได้ปะ
พยายามอยู่ ดักกูแล้วมันเห็นกูแล้ว
เปิดเพื่อนมันชิบหายเพื่อนมันอยู่ข้างหลัง
ระวังค่ายทหารด้วยนะ ในค่ายทหาร พี่พามาเล่นเวยยากจังวะ